เจ้าพวกเจ้า เชิญมาดื่มน้ำกันให้สบายใจเถอะข้าน่ะไม่คิดจะทำร้ายพวกเจ้าหรอกนะ <laughs>
สวัสดีค่ะ โอ้พี่ชามีทำอะไรอยู่คะวันนี้
พี่ปังเขา ดูกินซุปเปอร์วินเจที่เขา
โอ้เหรอคะกำลังวาดภาพพี่ๆอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ได้เวลานิทานแสนสนุกแล้วใช่ไหมคะพี่เชอมีถ้าอย่างนั้นอย่าช้ากันเลยไปฟังนิทานพร้อมแบ่งปันเพื่อนๆด้วยโอเคไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับนิทานเรื่องแรกของวันนี้นะคะเด็กๆนั้นก็คือเรื่องหนอนไหมกับแมงมุม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหนอนไหมตัวหนึ่งได้รับคำสั่งจากเจ้าหญิงให้ทอผ้าไหม20หลาเพื่อที่จะนำไปตัดชุดถวายให้กับพระราชา เจ้าหนอนไหมเจ้าสามารถทอผ้าให้ข้าได้หรือไม่ข้าต้องการผ้า20หลาเพื่อนำไปตัดชุดถวายให้กับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่
ได้เลยเพคะเจ้าหญิง
เมื่อเจ้าหนอนไหมได้รับคำสั่งเรียบร้อยก็เริ่มทอผ้าอย่างพิถีพิถัน จนกระทั่งวันหนึ่งมีแมงมุมตัวหนึ่งได้เดินผ่านมาแล้วก็ได้พูดกับหนอนไหมว่า
เจ้าหนอนไหมข้าขอชักใยอยู่แถวนี้ด้วยได้หรือไม่
หนอนไหมก็ไม่ได้ปฏิเสธแมงมุมจึงเริ่มชักใยขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานใยของแมงมุมก็เสร็จมันจึงได้พูดกับหนอนไหมว่า
เจ้าหนอนไหมใยของข้าน่ะละเอียดอ่อนบางเบากว่าของเจ้าเสียอีกนะ
เมื่อหนอนไหมได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกับแมงมุมไปว่า ก็ถูกของเจ้านะแต่ใยของเจ้ามีไว้เพื่อดักจับแมลงแต่ถ้ามนุษย์เห็นเขาเขาก็จะเขี่ยทิ้งเพราะมันสกปรกและไร้ประโยชน์ ขณะที่ใยของข้าจะถูกเก็บไว้เป็นอย่างดีเพื่อนำไปเป็นเครื่องทรงของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เมื่อแมงมุมได้ยินเช่นนั้นก็มิกล้าที่จะมีอันใดพูดต่อกับหนอนไหมเพราะตนเองได้ไปพูดข่มหนอนไหมเรื่องใยของตัวเองเสียก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าศิลปะที่แท้จริงต้องใช้ความปราณีตและเวลา จบไปแล้วค่ะเด็กๆเรื่องแรกเป็นยังไงคะเรื่องแรกก็สนุกเลยนะคะวันนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าใยของหนอนไหมนั้นมีค่ามากเลยนะคะและยังสวยงามมากๆอีกด้วยเมื่อนำมาถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่มและกว่าจะทำได้เนี่ยต้องใช้เวลาและความปราณีตมากๆเลยนะคะซึ่งต่างจากใยแมงมุมมากเลยค่ะใช้เวลาสร้างรังนะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะแต่ก็อย่างว่าแมลงมุมไปทำใยที่ไหนเมื่อคนเห็นก็ต้องเขี่ยทิ้งแน่นอนเพราะสกปรกและก็ไม่มีค่าอะไรเลยค่ะต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องสุนัขกับจระเข้
กาลครั้งหนึ่งณบึงน้ำอันกว้างใหญ่ มีฝูงสุนัขฝูงหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณนี้และสุนัขฝูงนี้ก็มักจะมาดื่มน้ำที่บริเวณฝั่งแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆไปไปพวกเราเริ่มจะคอแห้งแล้วนะวันนี้วิ่งเล่นกันซะเหนื่อยเลยไปไปกินน้ำกัน
ไปข้าก็หิวน้ำแล้วนะ
เมื่อสุนัขกินน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่เหมือนกับทุกวันตรงที่มีเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ริมแม่น้ำแห่งนี้และก็มีสุนัขตัวหนึ่งได้สังเกตเห็นว่ามีจระเข้ตัวนั้นคอยจับจ้องพวกมันอยู่ตลอดเวลา พวกเจ้าเห็นจระเข้ตัวนั้นไหมมันซุ่มแอบมองเราอยู่ในแม่น้ำข้าว่ามันต้องมีแผนร้ายแน่ๆมันต้องลอบกัดกินเราสักวันแน่ๆเลย ใช่ๆต้องระวังตัวนะพวกเราเอายังไงกันดีล่ะ เหล่าสุนัขทั้งหลายจึงได้ปรึกษากันเพื่อที่จะหาวิธีไปดื่มน้ำในลำธารที่มีจระเข้อยู่ให้ปลอดภัย งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เราจะผลัดกันวิ่งไปจิบน้ำที่ลำธารทีละนิดทีละนิดแล้ววิ่งกลับหนีออกมา เอาอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องวิ่งกันหลายรอบหน่อยนะกว่าจะดื่มน้ำให้อิ่มนะแต่ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องทำหลังจากวันนั้นมาเหล่าสุนัขทั้งหลายก็พากันผลัดวิ่งไปกินน้ำทีละนิดทีละนิดแต่ละตัวก็ต้องวิ่งกันหลายรอบกว่าจะอิ่ม ระหว่างนั้นก็มีจระเข้ที่ซุ่มดูอยู่มันจึงได้พูดกับสุนัขว่า
พวกเจ้าเชิญมาดื่มน้ำกันให้สบายใจเถอะข้าน่ะไม่คิดจะทำร้ายพวกเจ้าหรอกนะ
เมื่อเหล่าสุนัขได้ยินเช่นนั้นก็มีสุนัขตัวหนึ่งได้พูดขึ้นว่า เจ้าจระเข้พวกข้าไม่มีวันจะเชื่อคำพูดสัตว์ร้ายอย่างเจ้าหรอกนะ ในใจของเจ้าน่ะคงอยากจะลิ้มลองเนื้อของพวกข้าอย่างเต็มที่ละสิ <laughs> ไม่มีทางหรอก เมื่อจระเข้ได้ยินเช่นนั้นมันก็ไม่มีอันใดจะพูดต่อเพราะสุนัขเหล่านี้รู้ทันมันมันจึงได้แต่คิดในใจว่า
พวกสุนัขพวกนี้ช่างรู้ทันข้าเสียจริงฉลาดนัก อย่างนี้ข้าคงจะอดไปเลยนะนี่ สงสัยต้องไปหาที่อยู่ใหม่หาอาหารใหม่ซะแล้ว
ด้วยความที่สุนัขระวังตัวกันเป็นอย่างมากจระเข้ก็ต้องระเห็จออกไปหาบึงน้ำที่อยู่อาศัยใหม่ และสุนัขก็อยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนฉลาดจะไม่หลงเชื่อคำลวงของศัตรู จบไปแล้วค่ะเด็กๆเรื่องนี้ก็สนุกเช่นกันนะคะด้วยความที่เหล่าสุนัขทั้งหลายเนี่ยทั้งฉลาดมีไหวพริบคอยสังเกตสิ่งรอบตัวทุกอย่างนะคะทำให้เห็นว่ามีจระเข้ซึ่งเป็นสัตว์ร้ายเนี่ยคอยจ้องที่จะจับกินพวกมันอยู่นะคะและที่สำคัญคือจะไม่หลงเชื่อคำลวงของจระเข้ค่ะต่อให้พูดดีแค่ไหนว่าจะไม่ทำร้ายพวกมันก็ไม่มีวันที่พวกมันจะไม่ระวังตัวและไม่เข้าใกล้จระเข้อย่างเด็ดขาดนะคะสุดท้ายจระเข้ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่เพราะไม่มีอาหารตกถึงท้องนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องเสือดาวหลงตัวเอง กาลครั้งหนึ่งณป่าอันกว้างใหญ่ มีเจ้าเสือดาวตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่านี้มาอย่างช้านาน มันนั้นทั้งหลงในลวดลายของตัวเองชื่นชมหลงไหลที่ตนเองนั้นมีลวดลายสวยงามบนตัวเป็นอย่างมาก
ดูขนบนตัวของข้าสิช่างสวยงามเหลือเกินและองอาจที่สุดในป่าแห่งนี้นะ
และวันหนึ่งเจ้าเสือดาวก็ได้เดินผ่านไปพบกับสุนัขจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่งที่กำลังนอนเล่นอยู่โคนต้นไม้ใหญ่มันจึงพูดกับสุนัขจิ้งจอกเฒ่าว่า
ท่านสุนัขจิ้งจอกเฒ่าทำไมขนของท่านน่ะฉันดูน่าเกลียดเช่นนั้นล่ะนี่เจ้าดูขนของข้าสิลวดลายบนตัวของข้านะเห็นไหม <laughs> มันน่ะดูสวยงามกว่าของเจ้าเป็นไหนๆเลยนะเจ้าสุนัขจิ้งจอกเฒ่า
และเมื่อสุนัขจิ้งจอกเฒ่าได้ยินเช่นนั้นมันก็ตอบกลับเจ้าเสือดาวไปว่า
แล้วทำไมเจ้าไม่ลองไปต่อสู้กับราชสีห์เพื่อชิงตำแหน่งเจ้าป่าบ้างล่ะ <laughs> ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าลวดลายที่สวยงามบนตัวของเจ้าน่ะจะสามารถช่วยให้เจ้าเอาชนะราชสีห์ได้หรือไม่
เมื่อสุนัขจิ้งจอกเฒ่าพูดจบเจ้าเสือดาวก็ไม่มีอันใดจะพูดต่อเพราะรู้ดีว่าอย่างไรตนก็ไม่มีทางที่จะต่อสู้ชนะราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่าได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณค่าของคนอยู่ที่การกระทำไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก นิทานจบไปแล้วค่ะนี่สองสาวสลบเหมือนเดิมเลยนะคะฟังนิทานแม่เพลินเลยนะฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะมาอ่านนิทานสนุกๆให้ฟังแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ